สุขสบายดีท่านผู้ชม พบพ้อกับซองสนีอีกเทื่อหนึ่งป้าอีหยังน่ะนะ อีหยังบุ้มไต่หัวนะบุ้ม จับออกให้น้องในเก๊ก
บ่บ่เขาย่านเขาย่าน
<laughs>
จับออกกันแน่
อ่ะปากสูงๆ
มันสิลงงอนแล้ว
ใส่ นั่นนี่กะยะนั่นนี่กะยะ อุ้ยมันไปอยากออกเลยชู อยู่ใส่เลย ตกตารางแล้ว กินส้มมะข้อนำกันเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มากินอยู่ต้นเลย ต้นอยู่ในนาเฮานี่แหละ
สบายป่ะลุง
น้องกิกกี้น้องแกมบุ๋มเอ้าคุยเป็นคุย
เฮ้ย
แซ่บบอ
สบายป่ะลุง
แซ่บบ่จ้าเด็กๆ
จ้าจ้า
แซ่บจ้าต่อยมากินอีกทีเฮ้ย โอ้ ง่วงก็ไม่ได้ปล่อยโอ้ยปล่อยมันไปกับแม่มันก่อน ขึ้นไปกิกกี้กิกกี้ตอนนี้กิกกี้กำลังจะขึ้นต้นหมากข้อท่านผู้ชม เอา
สบายดี ถึงอันก้อย
<laughs> FC บ่าวอาก้อยไปซะ ขึ้นไปเลยลูก
เอาจริง
ไปเลยจ้า แกมบุ๋ม แกมบุ๋มกับสขึ้นบ่
เขาจะนั่ง
เก็บอยู่ข้างล่าง
งาตัวมันไล่ๆเจ้า
บ่ต้องถิ่มลงมาเด้อเอาใส่ถุงส่งลงมาเลยเด้อ ป้าจะเห็นหน่อแล้วเนาะน่ะ
มาไกล
<laughs>
ลูกนี่นั่น
นี่นะซ้าย
เอาไปเกาะไปกุบอ่ะ เยอะ สาวตั้งหัวเลยก็
ไม่
ร่วงมันตกนั่น
ไปเก็บนะลูกมันตกนะ ยังตกสิ
ใส่เป้าฮะ
มาเก็บมาเก็บ
เอาก่อน เอามาข้อก่อน
กินบักคอนกันเด้อท่านผู้ชม
เอามาข้อกันเด้อ
พอนายมันยังบ่หุง
เด้อมาข้อเด้อ ไปลงก่อนสิลงไปลง
เฮาแก่งลงไปเนี่ยบางเถื่อโตบางเถื่อกับบ่เห็นจ้ะ
มันจะได้ยัง
ฉันอิ่มแล้วนะ
เอาถุงยางมาปุลุง
บุ๋ม คุยกับปลาแดกด้วยท่านผู้ชม ความแซ่บโพดจะโพ ตามมากินรส ยังบ่เจ็บท้อง
มันขม
อีกประมาณอีกสักหน่อยจังจะได้กินแบบแซ่บ ตอนนี้ออกมาหน้าแล้วอยากกินสม เอาน้องแก้มบุ้มเป็นป่านเนี่ยนะ ฮะ เจ้าป่านเนี่ยลูก
ขนม
ไม่ติดต่อแล้วค่ะ
แป้งยังรังสีตอด
มันเป็นหนานห้างอยู่บ่ไร เอา
มันจ้าแม่มันบินสวนขาสวนแขนสวนหาเลย
โอเค
บายเปล่าลุง
กินอย่างแซ่บนัวท่านผู้ชม
อืม อืมอืม
เรือมอ นั่ง บนข้างมา อื่นเลยนะมะขอ
ใช่
อันนี้ทุกอย่างหมดแล้วค่ะ
ใช่ปะลุง กินกะมาปะลุง
น้องอันนี้น้องแก้มบุ๋มกับก้อยเป็นเนาะ ให้ก้อยให้จ่าแจง
อังกะมุ
ก้อยเอง แซ่บแซ่บ
สุดยอด
อย่าถิ่มเนื้อแก้วป้าแดง
ไปหามีก่อนปะลุง
เอามืออ่ะ
เพชรปะลุง
อ้าวแข็งๆ แล้วไปเอามาแต่ไสวะ กินกันนะ ต้นข้อนี่เย็นนะท่านผู้ชม เพราะว่าอันดมผัดอยู่วีวีอยู่นั่น มันคือเพชรสตุน
ต้นหมักเพชรกับเพชรเด้อ
ต้นมันเศร้าเห็นเพชร
โดนหมักเพชรกับเพชร
ตัวนี้เพชรอยู่หัวเด้อ เฮากินก้นมันบ่เผ็ดมัน
เจ็ด ไปอีกแล้ว แซ่บลุง
ทั้งกินทั้งอย่างเลยกิ๊กกี้
มาบอกกันเล่นเรือมัน
เผ็ด เป็นไงนาง
แซ่บ
กิกกี้สงสัยหมักกินอะไรกิกกี้นี่ ไปส่อง ต่อยแล้วมากินอันนี้แบบ
หาก่อนปะลุง
ถือว่า มาข้อสดๆเนาะ กินแล้วกับไปต่อยใหม่กินแล้วกับไปต่อยใหม่กินข้าต้นเลยท่านผู้ชม นี่ ได้
เดี๋ยวกูลุงขึ้นไปนะ
มันกระบุ้งขึ้นใช่เอง เราต้องขึ้นนะ
แล้วขึ้นมาข้อ
เด้อสิเมื่อปลาเด้อ อียังค่ะ ข้อนี้ มาข้อน้อยก็มีได้ไหม กิ๊กกี้ โอ้เสียงเพลงอยู่บ้านทึมๆท่านผู้ชม เป็นมีกินมีหมวด ซุ่มแซว แซวสูง
มันน้องยังไปกวนมัน
ท่านผู้ชมกลับมาหอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มากินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อท่านผู้ชมกินแกงหน่อไม้ไหล นี่ผักเขาก็มีท่านผู้ชม นี
ยัง่ไง
ป้าตกงัดเป็นงัดจ้ามาได้ยาย
สบายดีป่ะลุง
ยายจื้นมาเด้อ นี่
ได้เลย
<laughs> อายายเจ้าสิมานั่งกลางบ่ยาย เอายายขึ้นมาเลย
มันซะเลยแม่เอาเลยเด้อสะ คือเบ็ดลงมา
จะน่าเพิ่นลงมา นี่ยายอะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลย เอาตู้ยายเข้ามาอีกให้ยายเข้ามา
สำบายดีพี่น้องขี้ข่าวน้ำกันเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกล FC ถูกฐานเนาะเมืองไทยเมืองลาวต่างประเทศ
กินแกงหน่อไม้ค่ะผู้ชม
เพิ่นจะมากันเห็น
แซ่บๆ ตัวไม่ใหญ่กะ ใส่ว่าซั่นท่านผู้ชม
ทิ้งแม่อามามื้อน่ะเบิดละบ่ร้อย เอาแม่ร้อยเคียงไปเอาเคียงไปลูกไป
เอาเครื่องตู้เย็น
ล่างแล้วอามาเด้อลูกเด้อ อืม
แม่ยายเพิ่นแกงหน่อไม้เพิ่นมักใส่เคียงนำท่านผู้ชมอย่างแซ่บ
มันหอม
กินก็บ่ได้ออกฮ้อนท้องเนาะแม่
อืม
แซ่บท่านผู้ชม อันนี้ไม่ลาย
โอ้ยลูกหลานแม่เอ้ย จักไปใส่น้ำแลล่างจะกินบ่ลูก อันเอ้ย หมักแท้ๆพอแล้วลูกพอแล้ว ข้าวจะน้ำแม่อันเอ้ย
เขาไปห้องกินเนื้อ มาจะมาคุมแล้วเอากินกิน ไปเขาจะเขานั่งดู
ข้าวห่อแข็งเนาะ
คนเก่งไปผลิตนักคู่นะ
แข็ง
มันข้าวยังลอย
ที่จะพาไปนี่ไปชวนกันเลย ให้เขานำเร็วๆ
อ้าว แข็งตัวใหญ่
คิงแม่นบ่ทันละละบ่
เธอยังไม่เก่งเด้
บ่ทันได้ล้างไปล้างในลูกละ
ลูก
มีหนวดใช่
ไปล้างจะเอามากิน
มากินเขาจนเอาเขาจน นี่
ได้บอกว่าให้ล้างซะก่อนเด้อจังเอามา ถือมาโลด
น้องกิ๊กกี้
ไปล้างอีกคือเก่า
น้องกิ๊กกี้จะเอาอันทิ้งไปล้างมาให้แม่ยายชื่นกิน ก็มาย่ำเที่ยง ทานผสมเอ้ย ชี้เมื่อมาน้องอันน้อย เพิ่นใส่กระปูเน่านำ
โอ้ยเพิ่นก็ยากลูกยากเต้าเพื่อจะได้แกงก็ได้
แต่เช้าจนสวยนะแม่
บ่มีคน
กินน้องหลากัน
ข้าวชะน้ำลูกละ ข้าวชะน้ำลูกอันเลย
เร็ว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 
กินนำกันเลยท่านผู้ชม
เบิ่งเสียดหมักพริกล้อหมากนี่ก่อน
มันช่วยเช็ดบักล้อหมา ล้างแล้วลูกขึ้นมานะแม่ลูก
เดี๋ยวไปส่งกิน
น้องหลานลูก
กิน ลงกินบ้าง
กินข้าวกินลูก
กินกิน
กินบอกแก่ได้ลูกหล่ะ
กิน
ท่านผู้ชม กินไปกินมากะ
แม่ชื่นหิวข้าวแห้ง หิวข้าวแห้ง
ไปกินมาก็จะสิเบิดเลยท่านผู้ชม เอาละคลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม สบายดี
สบายดีพี่น้อง
แม่ไปลุง